สวัสดีครับ แก้เกิบ By นายเอ๊ะนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูนะครับ อาการเป็นยังไงอ้อแถบหลุดนะครับ แล้วก็พื้นหลุดนะครับ เดี๋ยวจะมาทำกันนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไงอ่ามาดูทีละขั้นทีละตอนกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเดี๋ยวเรามาจัดการแถบข้างกันก่อนนะครับอ่าเริ่มจากทากาวกันไปเลยครับ ทากาวก็ต้องทาทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งพื้นรองเท้าแล้วก็ฝั่งแถบข้างที่หลุดออกมานะครับรอให้กาวหมาดแล้วครับ เราก็มาติดกันเลยอ๋อแต่ติดก็ระวังดีๆนะครับ ระวังจะเบี้ยวนะครับ ก็ต้องเล็งกันดีๆนะครับ ติดเสร็จก็รีดให้เรียบนะครับ อย่าให้มีเพเยอนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอนาคตจะหลุดได้ครับ ต่อไปก็เป็นพื้นนะครับ อันนี้ผมใช้พื้นสามมิลเท่ากับพื้นเก่าของเขานะครับ ก็ตามสเต็ปครับ ก็ต้องมาวัดมาวาดมาทำแบบกันครับ แล้วก็ค่อยตัดกันนะครับผม ช่วงตัดก็ระวังระวังกันหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมือหายครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเบี้ยวครับ แนะนำให้ใช้มีดคมๆนะครับ มันจะเข้าง่ายครับ ถ้ามีดทื่อๆก็มีปวดหัวครับ อ่าเรียบร้อย ได้แบบแล้วครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ มันยังเหลือข้างในครับ ข้างในมันกลวงครับ จะทำยังไงกับมันดี เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะใช้โฟม พี ยู นะครับ เอามาอัดข้างใน เวลาแปะกาวไปแล้วมันจะช่วยทำให้แน่นขึ้นครับ อ่า อย่ากันนั้นเลยครับ ทำแบบอีกตามสเต็ปครับผม มาวาด วาดเสร็จแล้วค่อยไปตัดกันต่อครับ อ่า ตัด พี ยู ก็สบายหน่อยครับ ไม่ต้องกลัวนิ้วหายครับ แต่ก็ยังย้ำอีกเหมือนเดิมนะครับ ขอมีดคมๆนะครับ อย่าเอามีดทื่อมานะครับ ขอร้องเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ มาเริ่มทากาวด้านในกันก่อนเลยดีกว่า เหมือนเดิมครับ ทากาวก็ทาทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งพื้นรองเท้าแล้วก็ฝั่ง พี ยู ด้วยนะครับพอกาวหมาดแล้วก็เอาแปะลงไปได้เลยครับ กดลงไปแน่นๆนะครับ ต่อมาก็พื้นรองเท้าชั้นนอกนะครับ อย่าลืมนะครับ ทากาวทั้งสองฝั่งนะครับ อีกตามสเต็ปนะครับผม ทาทั้งฝั่งพื้นรองเท้าแล้วก็ฝั่งยางที่เราตัดมานะครับ พอหมาดแล้วเราก็เอามาแปะครับเหมือนเดิมแต่คราวนี้จะยากหน่อยครับเราต้องเล็งกันดีๆกันเลยทีเดียวแล้วครับตอนนี้ เพราะถ้าเบี้ยวลอกออกใหม่ทำใหม่หมดครับตั้งแต่ต้น เพราะเราจะเอากาวไปทับซ้ำโดยที่เราไม่เอากาวเก่าออกไม่ได้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับทุบไล่ลมครับเพื่อให้มันติดแน่นและทนนานยิ่งขึ้นอ่าเรียบร้อยครับ เรียบเนียนกริบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ